Stay healthy with บำรุงราษฎร์
คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของริดสีดวงทวารเนี่ยเป็นโรคที่ทำให้คนไข้เนี่ยกังวลใจเจ็บปวดแล้วก็มีปัญหากับการใช้ชีวิตเป็นอย่างมากเลยนะคะบางคนเนี่ยจะไปหาหมอก็อายเพราะว่ากลัวแล้วก็ไม่กล้าแต่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าในปัจจุบันนี้มีทางเลือกในการรักษามากมายเลยทีเดียว นอกจากจะทำให้คนไข้หายขาดแล้วเจ็บตัวน้อยด้วยแล้วก็ฟื้นตัวไวอ่ะอันนี้น่าสนใจเราไปหาคำตอบจากคุณหมอกันดีกว่าค่ะ
เล่าให้ฟังว่าริดสีดวงทวารจริงทุกคนต้องมีนะครับเพราะว่าริดสีดวงคือเนื้อเยื่อที่ อยู่บริเวณปากทวารหนักซึ่งมีหน้าที่ใช้ในการปิดรูทวารหนักให้มันสนิทริดสีดวงทวารหนักเนี่ยสามารถแบ่งประเภทง่ายๆนะฮะก็เป็นริดสีดวงภายในทั้งหมดก็คือจะอยู่ด้านในอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เป็นริดสีดวงภายนอกนะครับพวกนี้โดยทั่วไปก็เป็นเรื่องของความไม่สวยงามนะฮะก็คือมันจะมีติ่งเนื้อที่อยู่รอบๆทวารหนักอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะเราเรียกริดสีดวงเหมือนกันแต่ว่ากลไกการเกิดโรคอาจจะไม่เหมือนกันคือมันมีลักษณะของก้อนเลือดมาขังอยู่ตรงบริเวณเนื้อเยื่อรอบๆริดสีดวงนะครับซึ่งพวกนี้มักจะเกิดจากเหตุการณ์ที่มีการเบ่งมากๆมีการทำกิจกรรมอะไรบางอย่างที่มากไปกว่าปกติเช่นออกกำลังกายเยอะกว่าปกติอีกอาการหนึ่งที่อาจจะสร้างปัญหากับเขาก็คือการที่มันมีลักษณะของริดสีดวงทวารที่ปลิ้นเข้าปลิ้นออกสำหรับอาการของริดสีดวงทวารหนักนะครับก็มีตั้งแต่อันที่หนึ่งเลือดออกนะครับถ้าในกรณีที่มันมีการเลื่อนของเนื้อริดสีดวงออกมาจากด้านนอกทวารหนักเนี่ยคนไข้ก็จะรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรปลิ้นเข้าปลิ้นออกบางคนก็อาจจะมีความรู้สึกเจ็บหรือจุกได้นะครับในบางกรณีที่เป็นค่อนข้างเยอะอาจจะออกมาค้างอยู่ข้างนอกเลยซึ่งอันนี้ก็จะทำสร้างความเจ็บปวดพอสมควรถ้าในกรณีที่มีเลือดออกอยู่เป็นประจำทุกครั้งหลังถ่ายเนี่ยสิ่งที่มันจะสร้างปัญหากับคนไข้คือภาวะโลหิตจางได้การรักษาก็ขึ้นกับระยะ ของของริดสีดวงถ้าเป็นเรื่องของการเลือดออกอย่างเดียวอาจจะเป็นแค่การกินยาหรือฉีดยาหรือรัดยางที่หัวริดสีดวงก็เพียงพอนะครับแต่ถ้าในกลุ่มที่มีลักษณะของเนื้อที่มันปลิ้นเข้าปลิ้นออกร่วมด้วยเนี่ยหรือมีลักษณะของริดสีดวงภายนอกร่วมด้วยเนี่ยกลุ่มนี้โดยทั่วไปอาจจะต้องมีการผ่าตัดหรืออาจจะมีการใช้เทคนิคใหม่ๆเช่นอาจจะเป็นเลเซอร์การไปเย็บผูกเส้นเลือดนะครับหรือใช้เครื่องมือพิเศษในการที่จะตัดหัวริดสีดวงออกมาข้อดีของเทคนิคใหม่ๆทั้งหลายก็คือเรื่องการลดความเจ็บปวดหลังผ่าตัดในเรื่องของการดูแลหลังผ่าตัดเนี่ยโดยทั่วไปก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับก็คงเป็นเรื่องของความเจ็บปวดหลังผ่าตัดซะมากกว่าที่ พวกหมอก็มักจะต้องให้ยาแก้ปวดเต็มที่นะครับการขับถ่ายเราสามารถขับถ่ายได้ตามปกติด้วยเทคนิคการผ่าตัดในปัจจุบันก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการที่หูรูดจะถูกทำลายหรือว่า รูทวารหนักจะตีบแล้วเพราะว่าเราก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาพวกนั้นส่วนในเรื่องของผลการรักษาในระยะยาวเนี่ยก็ขึ้นกับวิธีการรักษาในกลุ่มที่เป็นพวกฉีดยาหรือรัดยางก็อาจจะควบคุมภาวะเลือดออกได้ในระดับหนึ่งแต่โอกาสโรคกลับมาเป็นซ้ำในช่วง หนึ่งถึงสาม ปีก็จะค่อนข้างสูงแต่ในกลุ่มที่คนไข้ได้รับการผ่าตัดเนี่ยส่วนมากมักจะควบคุมอาการของโรคได้ประมาณ ห้าถึงสิบ ปี นะฮะส่วนจะกลับมาเร็วหรือว่าไม่กลับมาเลยขึ้นกับพฤติกรรมของคนไข้ด้วยปรับเปลี่ยนนิสัยการเข้าห้องน้ำนิดหน่อย อาจจะต้องนั่งส้วมไม่นานเกินไปนะครับถ้าสงสัยว่าตัวเองเป็นริดสีดวงก็ควรจะพบแพทย์ก่อนแหละเพื่อให้ให้ได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องว่าเป็นริดสีดวงจริงๆเดินหน้าไปรักษาริดสีดวงหรือแท้จริงมันมีเรื่องบางเรื่องซ่อนอยู่
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ ไวทัลไลฟ์